พื้นที่หลังบ้านกว่า 3-4 ไร่ของคุณอมรเกษตรกรจังหวัดระยองเธอเริ่มปลูกพุทราพันธุ์บอมเบย์มาแล้วหลายปีซึ่งพุทราสายพันธุ์นี้มาจากอินเดียที่กำลังได้รับความนิยมของตลาดและในช่วงสิงหาคมก็จะเก็บเกี่ยวได้แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่พุทราเธอยังปลูกพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดเพื่อให้มีรายได้เข้ามาต่อเนื่องแม้จะอยู่ในช่วงโควิด -19 วันนี้ยังอยู่ได้เพราะพืชผักสวนครัวขายได้ตลอดเวลาและมีความต้องการสูง
หลักๆแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวพุทราอย่างเดียว แล้วพอมาเราก็เริ่มแบบปรับปรุง ยึดแบบ ศาสตร์ของพระราชา เราก็มาเริ่มผสม ผสานแบบ หมุนเวียนให้เราอยู่ได้ ไม่งั้นแล้วแบบว่า เกษตรเชิงเดี่ยวมันจะเหมือนเป็นเกษตรตายตัวใช่ไหมคือว่า เรามีไม่ขาดอยากกินอะไรเราก็มี
ไม่ต่างจากสวนมะม่วงกว่า 26 ไร่ที่นี่เป็นของนายทวนวงเนินอายุ 83 ปีในพื้นที่เทศบาลเมืองมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองทั้งภัยแล้งและโควิด -19 ทำให้ลูกหลานหันกลับมาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่มากขึ้นเขาจึงพยายามถ่ายทอดการใช้เทคนิควิธีการเสียบกิ่งพันธุ์มะม่วงที่ตลาดนิยมมาเสียบเข้ากับกิ่งพันธุ์ต้นมะม่วงป่าเพราะรากยาวดูดน้ำได้ดีเป็นการแก้ปัญหาน้ำน้อยและยังทำให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่หันกลับมาทำเกษตรในช่วงที่คนเมืองหลายคนตกงาน
ถือว่าเราก็โชคดีในระดับหนึ่งนะครับ ที่ว่าที่บ้านเราก็ไม่ได้ถึงกับเป็นธุรกิจ ใหญ่โตอะไรเหมือนกับที่อื่นเนาะเป็นแค่สวนเกษตรกร ทั่วไปธรรมดาก็ เหมือนกับคนพื้นที่นี้เขาเป็นเกษตรกรมาตั้งแต่รุ่น บรรพบุรุษแล้วนะครับ ก็เลยก็มองว่ามันก็โชคดีตรงนี้กับเรากับพี่น้องญาติๆเราในระดับหนึ่งในถ้าเกิดว่าไม่มีงานทำหรือว่าไปหางานทำไม่ได้ก็คือยังมีงานตรงนี้ที่บ้านรองรับอยู่
จิราพรจิตดลเป็นอีกคนที่กระทบโควิด -19 ปีนี้กำลังจะเตรียมตัวไปศึกษาต่อในต่างประเทศแต่หลังจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดทำให้ล้มเลิกการเดินทางไปก่อนเลยตัดสินใจเข้ามาช่วยลุงทวนขายมะม่วงทางออนไลน์เพื่อระบายมะม่วงในสวนที่เจอทั้งพิษเศรษฐกิจและโควิด -19 ปัจจุบันมีลูกค้าสั่งซื้อจากทั่วประเทศ
แล้วพอมาเจอโควิดก็ทุกอย่างมันก็หยุดชะงักไปหมด โดยเฉพาะแบบประเทศอังกฤษด้วยแล้วก็ประเทศไทยด้วย ซึ่งแบบว่า มันก็อยู่ในช่วงของการล็อกดาวน์ค่ะแล้วก็ประจวบเหมาะกับการที่สวนมะม่วงออกมาพอดีมันเป็นช่วงฤดูกาลพอดีค่ะก็เลยมาช่วยตรงนี้ก่อน ใช่ค่ะ
ช่วยแบบไหน
ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ช่วยในส่วนของการผลิตค่ะเพราะว่าไม่ค่อยรู้อะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วแม่ก็เลยบอกว่างั้นช่วยทำการตลาดออนไลน์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้ในเรื่องแบบเทคโนโลยีมากกว่าค่ะ แล้วก็เลยโอเคเปิดเพจลองเปิดเพจดูค่ะในชื่อสวนมะม่วงลุงทวนแล้วก็ลองสำรวจตลาดดูว่าแบบตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้ว่าปีนี้จังหวัดระยองจะเผชิญโควิด -19 และภัยแล้งต่อเนื่องมา 3 ปีแล้ว ผลผลิตไม่ค่อยเต็มที่ แต่ด้วยการจัดการน้ำที่ดีในพื้นที่ร่วมด้วยทำให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้
มีแนวคิดค่ะที่จะดูแลเรื่องแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก ก็กำลังศึกษาเกี่ยวกับธนาคารน้ำใต้ดิน ลองมาปรับเปลี่ยนปรับใช้กับพื้นที่ทรายดูว่ามันจะได้ผลไหมต้องมีเทคนิคยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลังสนใจกำลังดำเนินโครงการอยู่ในปีนี้ค่ะ พอดีก็ติดสถานการณ์โควิดอยู่ ก็ชะลอไปนิดนึง แต่ก็น่าจะทำในปีนี้ต่อไปค่ะ
ปีนี้เทศบาลเมืองมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองถือว่าได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและโควิด -19 หากพัฒนาธนาคารน้ำใต้ดินอาจเป็นความหวังของเกษตรกรในช่วงภัยแล้งนี้ และทำให้มีเกษตรกรรุ่นใหม่กลับบ้านมาพัฒนาการวงการเกษตรไทยให้ดีขึ้นได้ นิตยา กีรติเสริมสิน ThaiPBS รายงาน